อ่าสวัสดีครับผมคัมภีร์สนุกเกอร์นะครับวันนี้ จะมาสอนนะครับเทคนิคในการหยุดหน้าหยุดหลังแทงหรือไม่ก็คือง้างแล้วแทง ง้างแล้วแทงนะครับก็คือง้างแล้วก็ดันคิวออกไปอย่าเหวี่ยงนะครับ อย่าเหวี่ยงนะอันดับแรกเลย อันดับแรกเลย คุณจะต้อง จับคิวแล้วก็สาวคิวเนี่ยอย่างนี้นะครับ จะแทงก็ดึงมาง้าง ดึงก็ง้างเหมือนหนังสติ๊กครับดึงง้างง้างครับง้างแล้วก็ปล่อย โอเคไหม อ่าอีกทีดูให้ดีนะดูให้ดีนะ ดูนะครับ หนึ่งสองสามหยุดหน้า เห็นไหมเนี่ย หนึ่งสองสามหยุดหน้าแล้วจังหวะจะปล่อยก็มองลูกเป้าแล้วก็ดึงแบบง้างครับง้างครับง้างเหมือนหนังสติ๊กแล้วก็ปล่อยไว้ครับบึ๊บ นี่คือหลักในการเล่นสนุกที่ถูกต้องนะครับ อ่ะผมจะมาใช้เหลี่ยม Dominant Eye ด้วยนะครับในการที่สอนท่านผู้ชมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือเอาขาวครับวางไว้นะขาววางไว้ ตรงนี้ทำให้ระหว่างเส้นนี้ก็คือครึ่งใบวิธีแทงก็คือง้างนะครับท่านผู้ชม กดไปที่ C นะครับแล้วง้างครับ ดันออกไป เห็นไหม ง้าง ก็ดันออกไปนะครับ อย่าเหวี่ยงคิว อย่าเหวี่ยงคิวนะครับ สูตรสำเร็จเลยครับง้างแล้วดันออกไปแล้วค้างไว้ปลายคิวตรงเป็นแนวแนวเส้นตรงนะครับตอนที่ง้างแล้วปล่อยไปแล้วอะปลายคิวคุณจะต้องเป็นเส้นตรงนะครับค้างไว้นะครับ อ่ะเหลี่ยมนี้มันก็มากกว่าสามส่วนสี่ก็คือหนากว่าสามส่วนสี่หน่อยนึงนะครับ หยุดหน้านะครับดึงมาครับแล้วง้างไว้ดึงครับแล้วง้างไว้ เห็นไหม แล้วก็หยุดไว้นิ่งๆนะครับอ่ะต่อไปจะเป็นการตบเหลืองถึงดำในการง้างคิว เหลืองถึงดำนะในการง้างคิวเลยนะท่านผู้ชมก็ดูนะครับ ว่า รูปแบบการเล่นมัน มันตบยังไงไอ้เหี้ยยังไงอะไรยังไงนะดูดูเอานะครับ โอกาสลงมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชมจะต้องง้างแล้วแทงนะครับอ้าวดูครับ หยุดหน้าใช่ไหมแล้วก็ง้างคิวครับแล้วก็มองลูกเป้าแล้วหวะง้างนี่มองลูกเป้าแล้วง้างครับมองลูกเป้าครับแทง นะ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ เจ็ดส่วนแปดครับ ง้างครับง้าง แทง อย่าลืมง้างแล้วแทงง้างแล้วแทงนะครับ อ้าวช็อกบ้างนะครับ สามส่วนสี่นะครับ หยุดหน้าครับ มองลูกเป้าง้างครับจังหวะง้างนี่มองลูกเป้าแล้วง้างแทง อย่าลืมง้างแล้วแทงนะ อ้าวเดี๋ยวมันมองไม่เห็นหลุมโทษที เห็นหลุมไหมลูกอ่าเห็นละ เหลี่ยมนี้ก็ห้าส่วนแปดนะครับเพราะว่าอะไรโอ้มันห่างนะครับ ก็ห้าส่วนแปดบาร์ครึ่งใบอะเอาตีไปครึ่งใบครับท่านผู้ชมครึ่งใบนะ อย่าลืมครับ สาวคิวหยุดหน้า ง้างแล้วแทงครับจังหวะง้างมองลูกเป้าเลยนะครับง้าง แทง ง้างให้เหมือนธนูนะครับ แล้วแทง ต่อไป เรื่อยๆนะ ยากเลยตรงนี้ลูกนี้ยากแล้วเพราะว่าต้องแทงชมพู ผมจะต้องแทงชมพูหลุมหลุมกลางนะครับแล้วก็ดึงขาวมานี่กินดำหรือจะแทงชมพูหลุมมุมแล้วดึงขาวมานี่กินดำก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบผมจะแทงหลุมกลางแล้วกันให้ชมเห็นเห็นการทำงานของผมดีกว่าเนาะ ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะผมจะแทงชมพูหลุมกลางนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นการทำงานของการง้างคิวแล้วแทงนะครับ เห็นไหมไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย หวย นี่กูต้องใช้กล้องติดหัวก็ไม่ได้เอามาคุณผู้ชม เซ็งอ่ะ อย่างนี้น่าจะเห็นนะ เห็นเนาะ โอเคเลยเนาะอย่างนี้อย่างนี้โอเคเลยเนาะ ผมไม่ได้เอากล้องติดหัวมา อืมอ่านี่เห็นละ โอเคนะ เรามองด้วย dominant eye ไอ้ dominant eye ก่อนครับมองไป เราจะเห็นว่าลูกนี้อยู่ที่ประมาณ สามส่วนสี่บางนะครับสามส่วนสี่บางนะครับเกือบห้าส่วนแปดหนึ่ง สอง สามส่วนสี่ครับแต่บางหน่อยนึงนะครับ แล้วก็จดคิวไปที่สามส่วนสี่ครับแต่บางนิดนึงนะครับหยุดหน้าครับหยุดหลังแล้วง้างเลยนะครับง้าง ปล่อยครับ อี พลาดว่ะ พลาดไม่เท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้กดสกรูด้วยโทษทีเอาใหม่ โอ้ไอ้พลาดไม่เท่าไหร่นะเสือกไม่กดสกรูด้วย หยุดหน้า หยุดหลังแล้วง้างครับ อ่ะ dominant eye ครับมองไปชวบวัดครับ ง่ายๆเลยครับหนึ่งสองสามลูกนี้สามส่วนสี่เอ้ยห้าส่วนแปดครับเพราะมันห่างแค่สามลูกนะครับ dominant eye ไอ้ dominant dominant eye มองไปแล้วครับก็คือ ห้าแปดครับแล้วก็แทงห้าแปด หยุดหน้าครับ หยุดหลังครับแทงครับ อย่าลืมนะ หยุดหน้าหยุดหลังแล้วก็แทงออกไปนะครับ หยุดหน้าหยุดหลังมันจะช่วยท่านผู้ชมได้เยอะนะท่านผู้ชมต้องพยายามฝึกจุดนี้ให้ได้นะว่า เราต้องพยายามนะครับหยุดหน้าหยุดหลังหยุดหน้าหยุดหลังนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะสนับสนุนรายการได้นะครับตามไปที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพ YouTube กดรูปหัวใจครับส่งคอมเมนต์มาสี่สิบบาทขึ้นไปนะครับ นะก็สามารถสนับสนุนรายการได้ผมต้องมาเช่าชั่วโมงเล่นนะท่านผู้ชมเข้าใจไหม นะช่วยออกค่าชั่วโมงให้ผมหน่อยผมจะได้สอนให้ฟรีๆได้นะครับช่วยออกค่าชั่วโมงหน่อยนะครับ เฮ้ย ชื่ออะไร
คนบ้า
คนบ้าอีกแล้ว <laughs> แบงค์ แบงค์แต่ไม่ใช่แบงค์โซโหนะครับอันนี้แบงค์อะไรวะ
คนบ้า
<laughs> คนบ้า ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกโต๊ะสนุกนี่ครับเล่นดีนะคนนี้นะเล่นดี โอเค ไปฝึกกันนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะ หยุดหน้าหยุดหน้า แล้วก็ง้างมาหยุดหลัง แล้วแทง นะครับ หยุดหน้าง้างมาหยุดหลังแล้วแทง จำไว้นะ แล้วท่านผู้ชมฝึกให้เป็นนิสัยฝึกให้เป็นสันดานนะครับมันจะจดจำนะแล้วมันจะแทงได้ดีขึ้น วันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับคัมภีร์สนุกเกอร์นะครับเฮ้ยลิดลิดเป็นไหม อืมเป็นที่อะไรสักอย่าง